วัตถุมงคลนะครับ ที่จะนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ เป็นเหรียญนะครับ รุ่นบูชาครูนะครับ เป็นเหรียญรุ่นบูชาครูเดี๋ยวนะโฟกัสก่อนเป็นเหรียญรุ่นบูชาครูนะครับ ของหลวงพ่อแม้นนะครับ วัดหน้าต่างนอกนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญที่เก็บนะครับซองเดิมนะครับนี่สังเกตซองเดิมนะครับให้ดูไกลๆนะครับ ดูซองเดิมนะครับ จะเป็นซองแบบนี้นะครับ เป็นรูปหลวงพ่อแม้นนะครับ ท่านก็ยัง อายุไม่เยอะนะครับ ตอนช่วงนั้นนะครับ อันนี้เป็นเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นบูชาครูนะครับ หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกนะครับ สร้างปี 2552 นะครับ เนื้อทองแดงรมดำนี่สร้างทั้งหมด 1,000 เหรียญนะครับ สมัยก่อนสร้างไม่เยอะนะครับ หลวงพ่อแม้นสร้างพระน้อยนะครับ สร้างพระไม่เยอะนะครับ สร้างน้อย นะครับรุ่นนี้เนื้อทองแดงรมดำนี่สร้าง 1,000 เหรียญนะครับ เหรียญนี้มีรอยจานด้วยนะครับ สังเกตนะครับ จะมีรอยจานเห็นไหมครับ นี่นะครับ รอยจานนะครับ2ตัวนะครับ ซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ยังเป็นพระหลักร้อยนะครับ แต่ก็ หาสภาพเดิมๆอย่างนี้ก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดมอม้านะครับ ซ้ายมือนะครับ สังเกตซ้ายมือจะต่อโค้ดมอม้านะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ นะครับ รุ่นบูชาครูนะครับ ปี 2552 ของหลวงพ่อแม้นนะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังเหรียญนะครับ เดี๋ยวขอวางรูปหลวงพ่อแม้นก่อนนะครับ อันนี้ดูด้านหน้าอีกทีนึงนะครับ นี่ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างก็เป็นรูปเสือนะครับเพราะว่าหลวงพ่อแม้นเนี่ยท่านเกิดปีเสือนะครับ วัตถุมงคลท่านหลายๆรุ่นก็จะเป็นรูปเสือนะครับ ก็เป็นปีเดียวกับหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ท่านก็เกิดปีเสือเหมือนกันนะครับ นี่ก็ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญก็ประมาณนี้ครับ ทั่วไปครับ นะครับ อันนี้ก็ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ บูชาครู52นะครับ จะเป็นรูปน่าจะเป็นพ่อแก่นะครับ แล้วก็เขียนว่าวัดหน้าต่างนอกนะครับ นี่นะครับ นี่วัดหน้าต่างนอกนะครับอำเภอบางไทรนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ก็เป็นรูปพ่อแก่นะครับ ข้างหลังมีจานด้วยนะครับ มีจาน2ตัวนะครับเหรียญนี้หลวงพ่อเมตตาจานให้4ตัวเลยครับ หน้า2หลัง2นะครับ จะอยู่รอยจานจะอยู่ด้านล่างของคำว่าบูชาครูเห็นไหมครับ ฝั่งละตัวนะครับ เป็นบูชาครู52นะครับ นี่นะครับ ผิวเหรียญก็จะเป็นนะครับทองแดงนะครับรมดำนะครับ ผิวออกม่วงๆนี่นะครับ ปีกแมงทับ สีออกม่วงๆนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ นี่ก็ชมด้านหน้าอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บนะครับ เพราะว่าเป็นพระปีลึกของหลวงพ่อแม้นนะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับ นะฮะ ก็ในยุคนั้นนะปี52นี่พระที่ดังๆของท่านก็มี เป็นพระนวโกติครับ สมัยนั้นช่วงนั้นทำกันหลายวัดมากเลยนะครับ พระนวโกตินะครับ นะก็เป็นคล้ายๆเป็นรูปหล่อนะครับ เป็นพระมีสี่หน้า ผมถ้าจำไม่ผิดมีสี่หน้าครับ พระนวโกตินะครับ ในยุคปี 2552 นี่ทำกันหลายวัดเลยนะครับ ทำพระนวโกติออกมาหลายวัดเลย ก็มีวัดหน้าต่างนอกที่ทำออกมาด้วยเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ รู้สึกจะเป็นเนื้อตะกั่ว เนื้อเงินอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ในปี 52 ก็มี ถ้าจำไม่ผิดก็จะมีพระปิดตานะครับ พระปิดตาด้วยนะครับ หลวงพ่อแม้นะครับ ที่ผมเคยไปเช่าที่วัดนะครับ มีเหรียญข้าวหลามตัดด้วยนะครับ มีเหรียญข้าวหลามตัดในช่วงยุคนั้นนะครับ ก็ถึงตอนนั้นนี่ ตอนนั้นก็หลวงพ่อแม้นก็ ถือว่าเป็นพระรุ่นใหม่นะครับ พระเหมือนกับ เป็นพระเกจิที่เริ่มจะมีชื่อเสียงนะครับ ชื่อคนรู้จักนะครับ เพราะท่านก็เริ่ม มีได้งานปลุกเสกอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เป็นที่รู้จักแล้วก็ นะครับ วัตถุมงคลท่านก็ ลงหนังสือนโมเงี้ยครับ สมัยนั้นหนังสือนโมนะครับ หนังสือนโมอะไรประมาณนี้ หนังสือศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ทำให้ท่านเป็นที่รู้จักมากขึ้น แพร่หลายมากขึ้นนะครับ ก็เป็นพระเกจิอยุธยาอีกรูปหนึ่งนะครับ ที่ปัจจุบันท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ไปกราบกันได้นะครับ ที่วัดหน้าต่างนอกนะครับ ซึ่งเป็นพระเกจิที่เมตตามากนะครับ หลวงพ่อแม้นเป็นพระเกจิที่ใจดีนะครับ ท่านก็จะเป่ากระหม่อมให้นะครับ เคาะ ศีรษะให้นะครับ แล้วก็ ท่านใจดีครับผม ก็ไปกราบท่านได้นะครับ ที่วัดหน้าต่างนอกนะครับ เป็นพระเกจิที่ดีอีกรูปหนึ่งนะครับ ที่ กราบได้สนิทใจนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องฮัทอยุธยาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ